ก็สวัสดีชาวล็อกกันทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมเอากุญแจมาด้วยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าบ้านกันไม่ได้นะฮะ ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของซาสึเกะวูฟกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยเหมือนเดิมเนาะ มาเล่นตำแหน่งของโรมมิ่งนะฮะ ในตัวของโอมานะฮะ โอเคเรามาดูกันว่ามันจะทำให้ทีมได้ชนะหรือว่าได้เดินเกมไหม ก็เล่นในตำแหน่งของโรมมิ่งนะ เกมนี้เราจะออกเป็นอะไรดี ออกเป็น โล่ก็ได้นะ เพราะว่าทีมเขาตัว burst damage เฮ้ย ออกเป็นล้างดีกว่า เจอเอนโซ ไม่แน่ใจว่ามันจะล้างได้หรือไม่ ก็มาช่วยเพื่อนเคลียร์ creep ฮะ จังหวะนี้เราก็จะมาเช็ค buff นะ จบบนนะครับ ทีมบอกเพื่อนไปนะครับ คือโอมาเนี่ยมันเป็นตัวที่ CC ค่อนข้างที่จะหนาเลยนะ คือเพราะงั้นนะฮะ เป็นการต่อ damage กับย้อนได้ง่ายๆ เราก็ให้ย้อนมาตีนกก็ได้นะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะโดนลาดหรือไม่นะครับสำหรับ sniper นะ โอเค เราได้นก นี่ไง โอเค เราเสียสละนะ ได้2ตัว คือผมรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันอยู่ในพุ่มนะ ผมก็เลยกระโดดเข้าไปเลยนะครับ 2แลก1ยังไงก็คุ้มนะครับ เราเป็นโลมด้วย ตีมังกรอยู่ ไม่น่าจะแย่งได้ เกือบได้ฮะ แต่ก็ไม่ได้นะ มันอันตีไปแล้ว นี่ไง อันตีไปแล้วเหรอ ดีแท็บอะ โอเค ย้อนมาเคลียร์คลิป ไม่น่าได้ ได้ไหม ถอยถอย ถอยถอย ถอยถอยย้อน คือผมต้องเดินทางขวานะเมื่อกี้นะเพราะว่ามันน่าจะไล่ยอนได้นะ ดูบูตายแล้ว ช่วยเพื่อนหน่อย ตีไปแล้วฮะ ไม่ตาย damage ไม่ถึงอะ ไม่ทันว่ะ นี่ไงอย่าซ่าอย่าซ่าเพื่อน ป้อมบน บนบนบน เราจะมากักให้เพื่อน ต้องไปเล่นตรงกลางว่ะ ยอนเขาไม่มาตีป้อมวะ ก็จะมาเคลียร์คลิปตรงกลางนะเดี๋ยวเราจะไปคุมข้างบนนะ ไป ไปเลยยิงป้อมเลยเพื่อน ไม่ได้ไม่ได้ ดูบูเล่นลึกเกินเกมนี้ ต้องออกเป็นทอยเลยว่ะ มัวแต่ซื้อของอยู่ ใจเย็น ไปข้างล่างดีกว่า ย้อนไม่มาทำ damage หรอ ลิปโป้ไปอยู่ตรงนั้นคนเดียว รับ skill ทุกอย่าง สวย ออกเป็นสะท้อนเนี่ย ช่วยเพื่อนตรงกลางนะครับ ลิปโป้สายขี้เหรอวะ ดีเลยดีเลย สวย ถอยถอยถอย ถอยถอยถอย ถอยดิโอ้โหไม่ถอยวะ ดิปโป้อีกแล้ว ถอย เอนโซ ของเลย ของเลยเพื่อน ย้อนหกไปยืนลึกเกินย้อน ถอยก่อนดิโหไม่มีคลิป สวย ผมกลับไป ไม่ต้องกลับก็ได้มั้ง ต้องกลับแล้วช็อตเนี้ยฟอร์เรนตัวเดียว ไปช่วยเพื่อนก่อนได้ไหม เอาแม่งดิฟอร์เรนตัวเดียว ตายเลยปะ ต้องเอาคองอะ ไปเลย ย้อนตีคอง โอ้ยแบต ของมันทับกันนี่หว่า น่าจะชนะแล้วฮะ ไอชิวออฟร้อนมันทับกับของซับ โอ้โห ลืมไปเลย ต้องออกหมัด ไม่ทันแล้วมั้ง เกมจบละ โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ เล่นโอมาในตำแหน่งโรมนะ ค่อนข้างที่จะตึงเลยนะฮะเกมนี้นะ ก็ คือ offlane เนี่ย <laughs> เขาค่อนข้างที่จะเข้าไปปลดนะทำให้เกมมันเล่นยากนะฮะ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะฮะแล้วก็กด Subscribe นะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะฮะวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ